ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับ จากทริปแม่ฮ่องสอนเรานะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินทางจาก บ้านกิกอคอนะครับ ไป อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางนะครับ ติดตามชมกันครับ จากตรงนี้เราใช้ระยะทางประมาณ สิบห้า กิโลนะครับ วิ่งบน ถนนหมายเลข หนึ่งสองสองหก นะครับ ถนนเส้นนี้สวยมากๆครับ วิ่งไปเรื่อยๆ วิวสวยครับ สองข้างทางสวยมากๆ เหมือนวิ่งอยู่บนสันเขานะครับ เส้นนี้ก็จะมีด่านตรวจอยู่หนึ่งด่านตรวจนะครับ ให้ชะลอความเร็วนะครับ ผ่านไปได้เลยครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ก็จะมีดอกบัวตองบานเหลืองสวยๆให้เราชมตลอดทางครับ ค่อนข้างสวยมากๆเลยครับ ตรงนี้ก็จะผ่านเป็นหมู่บ้านนะครับ เราก็ใช้ความเร็วต่ำนิดนึงนะครับ อย่าใช้ความเร็วสูงเพราะอาจจะมีคนหรือเด็กวิ่งข้ามถนนนะครับ แนะนำให้ระวังด้วยนะครับ เราก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ อีกสักครู่เราก็จะได้เจอกับบ้านจ่าโบ้ครับ ตรงนี้วิวสวยมากๆนะครับ ยิ่งตอนเช้าจะมีทะเลหมอกสวยมากๆครับ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้แวะนะครับ เนื่องจากว่าเราจะ พยายาม เดินทางไปที่ลำปางให้เร็วนะครับ กว่าอุทยานแห่งชาติจะปิดนะครับ อ่ะ ตรงนี้เราก็ถึงบ้านจ่าโบ้นะครับ อยู่ทางซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวจะดูนะครับ จะมีวิวสวยๆให้เราถ่ายรูปตอนเช้าๆ สวยมากครับ มันจะเป็นออกเป็นแนวลักษณะเหมือนภูเขาล่องภูเขานะครับ สวยครับ แนะนำเลยที่นี่เลยครับ ถ่ายรูปสวย ตอนนี้เราก็ถึงสามแยกแล้วนะครับ เป็นถนน เส้นจะไป อำเภอปางมะผ้านะครับ เราเลี้ยวซ้ายกันเพื่อไปทาง หนึ่งศูนย์เก้าห้า นะครับ ตรงไปอำเภอปายครับ ตรงนี้เราไม่ได้ตัดนะครับ เราพยายามให้เพื่อนๆดูโค้งนะครับ ลายโค้งชันมากๆนะครับ ใช้ความระมัดระวังให้สูงๆหน่อยนะครับ ถนนค่อนข้าง ใช้ได้ครับ พื้นผิวถนนโอเค แต่รถค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้ความระมัดระวังสูงๆครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ถือว่าเป็นถนนที่ค่อนข้างยาวมากๆ แนะนำให้เพื่อนๆเติมน้ำมันมาให้เต็มถังก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่มีปั๊มนะ มันจะเป็นโค้งขึ้นเขาไปเรื่อยๆครับ ยาวเลย นะครับ แนะนำว่าเติมน้ำมันให้เต็มก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องน้ำมันนะ เราก็วิ่งมาสักระยะหนึ่งนะครับ เราก็ มาถึงจุดดอยกิ่วลมนะครับ เราก็แวะพักรถนิดนึงนะครับ เนื่องจากขึ้นเขามาระยะพอสมควรแล้วนะครับ ที่นี่วิวสวยครับ ลมเย็นมากๆครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ สามารถถ่ายรูปได้ครับ อันนี้ดูวิวกันนะครับ เราโชว์ให้ดู หลังจากที่เราพักรถที่ดอยกิ่วลมสักระยะหนึ่งนะครับ ไม่นานเราก็เดินทางต่อครับ มุ่งหน้าสู่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดถัดไปครับผม ด้านซ้ายมือของเรานะครับ ก็เป็นสะพานประวัติศาสตร์ท่าปายนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้แวะกันนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันอยู่นะครับ เยอะอยู่พอสมควรครับ ตรงจุดนี้นะครับ เราพยายามเร่งความเร็วนิดนึง เนื่องจากถนนเส้นนี้ค่อนข้างไกลมากๆนะครับ เราก็ขึ้นเขาไปเรื่อยๆ สูงตลอดครับ มีบางโค้งค่อนข้างชันมากๆครับ อย่างโค้งนี้ค่อนข้างชันเลยครับ ก็สามารถขึ้นได้ปกตินะครับ รถเยอะนะครับ ถนนเส้นนี้นี่ขับมานี่จะได้กลิ่น คลัตช์ไหม้ของรถยนต์ค่อนข้าง เหม็นตลอดทางนะครับ เนื่องจากว่ารถยนต์อ่ะ เขาน่าจะใช้คลัตช์ในการลงเขาคลัตช์ค่อนข้างเยอะนะครับ เหม็นทีเดียว แต่ก็ขับด้วยความระมัดระวังครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราจะก่อความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆติดตามชม แต่ถ้าใครเบื่อก็ไปเลื่อนไปด้านท้ายๆก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ผ่านหน้าอุทยานห้วยน้ำดังนะครับ เราก็ขอแวะถ่ายรูปสักหน่อยครับ ขอแอคสักนิด สวยดีครับที่ป้ายอุทยานนะครับ จากนั้นเราก็เดินทางต่อครับ แล้วก็แวะหาอะไรทานนิดนึงครับ เพราะว่าเริ่มสายแล้วเราเริ่มหิวกันมากๆแล้วครับ จากนั้นเราก็แวะทานอาหารที่ร้านโฮมเมี่ยงนะครับ มีกาแฟด้วยนะครับ แนะนำเลยครับที่นี่มีหลายเมนูมากๆครับ อาหารอร่อยครับ คันนะครับ ติดถนนเลย สามารถแวะจอดได้ง่ายครับ หน้าร้านมีที่พื้นที่จอดรถเยอะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าเชียงใหม่นะครับ แล้วก็แวะเติมน้ำมันสักนิดนึงเพื่อให้เต็มถัง เนื่องจากเราจะวิ่งขึ้นเขากันยาวๆนะครับ ไปที่อุทยานแห่งชาติแจ้งซ้อนนะครับ จากนี้นะครับเราใช้เส้นทางหมายเลข สามศูนย์ห้า นะครับ เพื่อขึ้นไปที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ เส้นทางเส้นนี้มีสถานที่เที่ยวเยอะมากๆครับ แนะนำเลยสวยครับ แต่ว่าเส้นนี้โค้งเยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะถ้ามืดๆหรือเย็นๆแล้วไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าทางค่อนข้างเล็กครับ แล้วก็มีทรายในโค้งค่อนข้างเยอะ แนะนำว่าเส้นนี้ควรมากลางวันนะครับ แต่ว่าเส้นนี้วิ่งไปอากาศเย็นมากครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศานะครับ แต่หน้าไมล์เราอ่ะ มันบอกว่า สิบเก้า องศานะครับ เย็นทีเดียวแหละครับ แนะนำเลยครับเส้นนี้ น่าขับรถขึ้นไปเล่นมากๆครับ ส่วนตัวเองนะครับ ผมแนะนำว่าเส้นนี้ถ้าไปควรมีเพื่อนไปด้วยนะครับ เนื่องจากว่าถ้ามืดแล้วมันค่อนข้างดูจะอันตรายครับ เนื่องจากถนนมันค่อนข้างเล็ก แนะนำว่ามีเพื่อนไปด้วยก็ดีครับ เนื่องจากถนนนะครับ มันเป็นถนนเส้นเล็กนะครับ แล้วก็ขึ้นเขาไปเรื่อยๆ โค้งเยอะมากๆครับ ถึงตรงนี้นะครับ ให้เราเลี้ยวขวานะครับ ไปทางอำเภอเมืองปานนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายมันจะไปดอยสะเก็ดครับผม เราก็ขึ้นเขาไปเรื่อยๆครับ เหมือนเดิมครับ เส้นทางค่อนข้างเล็ก แล้วก็ค่อนข้างชันมากๆนะครับ มีรถสวนด้วย แนะนำว่าระมัดระวังมากๆครับ วันที่ไปเราไปกันสองคันนะครับ ก็จะมี ซี อาร์ เอส สามร้อย อีกหนึ่งคันนะครับ ตามหลังมา เราก็คุยกันไปเรื่อยๆครับ สนุกดี พอวนขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆตามถนนไปเรื่อยๆครับ ที่นี่ก็เป็นอำเภอแม่แจ่มนะครับ ค่อนข้างมีกาแฟที่ดีนะครับ แล้วก็หอม แนะนำครับ แนะนำให้ขับรถมาเที่ยวกันเส้นนี้ ก็โอเคครับ สวยทีเดียว มีโฮมสเตย์พักเยอะมากครับ ตลอดทางนะครับ ลองหาข้อมูลดูนะครับ เราก็ขับรถไปสักพักนึงนะครับ แล้วก็แวะที่จุดชมวิว จุดชมวิว แขวงเขตการทางลำปางที่สองนะครับ ทางไป อุทยานแห่งชาติแจ้งซ้อนนะครับ นี่ อากาศเย็นๆเลย อากาศช่วงนี้ก็จะประมาณนี้ เย็น อากาศเย็นมากครับ ตอนนี้เราเข้ามาประมาณ ยี่สิบสี่ องศาแล้ว จากนั้นเราก็ขับรถต่อนะครับ เนื่องจากว่าค่อนข้างจะใกล้มืดแล้ว ใกล้หกโมงนะครับ อุทยานปิดหกโมง แต่สามารถเข้าได้ตลอดครับ เราถามทางเจ้าหน้าที่แล้ว ถึงแล้วนะครับ ทางแยกเลี้ยวขวาเข้าอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ
ไปไหนพี่
ไปกางเต็นท์ครับ
คันละหกสิบบาทครับ
เอาเหรอครับ
เดี๋ยวไปหาที่กลางด้านในนะพี่นะเลี้ยวซ้ายเนาะเคยมาหรือยังครับ
ครับ ยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยนะครับ เดี๋ยวตรงไปเจอกิโลศูนย์ให้เลี้ยวซ้ายนะครับเดินเที่ยวอะไรไม่ได้แล้วนะ
เจอ เจออะไรนะ
ต้องเป็นพรุ่งนี้ จะเดินเที่ยวไม่ได้แล้วนะพี่ต้องเข้าอยู่ในที่พักอย่างเดียวนะ
อุ้ย
เลี้ยวซ้ายนะครับเนาะเดี๋ยวตรงไปเจอกิโลศูนย์ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ แยกตัววายนะ
แยกตัว วายให้เลี้ยวซ้าย
เขาจะเขียนว่าลานกลางเต็นท์ครับ ขึ้นไปจะเห็นเขากางเต็นท์กันอยู่ไปหากลางแถวนั้นแหละครับใกล้ห้องน้ำเนาะ
ได้ครับ
ครับมีเจ้าที่เขาอยู่ข้างบนอยู่แล้วนะยังไงก็สอบถามได้ครับ
เราก็จะได้บัตรเข้ามาสามใบแบบนี้นะครับ
เรียบร้อยครับ จะไปซื้ออะไรก็ใช้บัตรนี้เข้าออกนะ
อ๋อ ก็คือเข้าออกได้
ได้ไม่เป็นไรครับ
ได้ถึงกี่โมงครับ
ก็ออกแล้วแต่ครับ แต่ก็แล้วแต่สมควรครับ
โอเค อ๋อ โอเค ขอบคุณครับ นี่ไงตรงนี้เลย หน้าป้ายเลย สถานที่กางเต็นท์เนี่ย
คนกลางค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ วันนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศ ลานกลางเต็นท์อุทยาน แห่งชาติแจ้งซ้อนจังหวัดลำปางนะครับ ตอนเช้าเลย นะครับ ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่ง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อากาศกำลังดีครับ เย็นๆไม่หนาวมาก นะครับ เดี๋ยววันนี้เราพาไปดู น้ำพุร้อนนะครับ ที่ในอุทยานไม่ไกลครับ อยู่ในอุทยานเลย เดี๋ยวพาไปเที่ยวครับ ครับนี่คืออุทยานแห่งชาติแจ้งซ้อนนะครับ อันนี้คือบ่อน้ำพุร้อนแจ้งซ้อน อันตรายเนื่องจากมีน้ำแร่ที่มีความร้อนสูงนะ บางจุดเราไม่สามารถลงไปแหย่หรือทำอะไรได้นะครับ มันร้อนมากนะครับ ก็สวยนะครับ น้ำร้อนทีเดียวละเรายืนยืนอยู่ก็จะได้อุณหภูมิน้ำขึ้นมาเลยว่ามันร้อนค่อนข้างร้อนนะครับ ไอร้อนขึ้นมานะครับ นี่จะเริ่มร้อนมากเลย สวยอยู่ครับ อันนี้ได้อยู่ในบริเวณกลางน้ำพุร้อนนะครับ มันแล้วแต่บ่อนะ บางบ่อก็เจ็ดสิบห้าองศาเลยนะเท่าที่เห็นมีไข่นะครับ วางไว้ให้บางจุดนะ ให้เราลองไปต้มดูได้ครับ นี่นะครับ อุณหภูมิ สิบองศานะครับ อันนี้เป็นไข่ที่ทางอุทยานเขาเอามาแช่ให้ดูนะครับ เขาก็บอกว่าตรงจุดกลางตรงนี้จะเป็นบ่อนี่เป็นจุดที่อุณหภูมิร้อนที่สุดแล้วนะครับ จะสามารถต้มได้ไวที่สุดนะ นี่นะครับ หลายใบเลยนะครับนี่อันนี้เป็นไม้ที่มีแง่นะครับ นี่เราสามารถเกี่ยวขึ้นมาได้ นี่เลย เดี๋ยวเราไปแช่น้ำแร่กัน ที่เห็นสีขาวนี้ไม่ใช่น้ำต้มไข่นะครับ มันเป็นแร่ธาตุ อุณหภูมิน้ำที่ร้อนนะครับ มันก็เลยออกมาเป็นขาวๆเหมือนที่ตะไคร่อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในน้ำร้อนก็จะเป็นสีขาวนะครับ มีข้อระวังนะครับก่อนลงแช่นะครับ พอเราซื้อตั๋วเสร็จนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะพาเข้าไปข้างในนะครับ เป็นห้องๆนะ ไม่ควรเกิน สิบ นาทีถึง สิบห้า นาทีนะครับ ข้างในกันนะครับ เราก็ไปแช่ได้คนเดียวก็ได้นะครับ หรือว่ามาเป็นครอบครัวก็แช่เป็นครอบครัวได้เลย เพราะว่าประตูมันสามารถล็อกได้นะครับ อ๋อ โอเค นี่นะครับ นี่เลย ก็จะเป็นบ่ออย่างนี้นะครับ บ่อน้ำแร่นะครับ ขึ้นมาล้างตัว ลองแช่ครับ อันนี้คือข้อแนะนำนะครับ ก็คือเราไม่ควรแช่นานเกิน สิบ นาทีนะครับ ถ้ามีอาการผิดปกติหน้ามืดหรือว่าเวียนศีรษะให้ขึ้นนะครับ นี่ขนาดเรายืนเหยียบนิดเดียวยังร้อนนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ว่าร้อนขนาดไหนบรรยากาศรอบๆครับ
อันนี้หลังจากที่เราแช่น้ำแร่นะครับ เราจะลงไปที่น้ำตกนะครับ ที่น้ำตกสามารถ นั่งแช่ขาได้นะครับ บริเวณขอบขอบน้ำตกที่นั่งแช่ขามันจะเป็นน้ำร้อนนะครับ ส่วนในตัวน้ำตกมันจะเป็นน้ำเย็นนะครับ เราสามารถ นั่งแช่ขาได้นะครับสำหรับคนที่อยากมาผ่อนคลายเนาะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกนะครับ สวยเลย เดี๋ยวเรามานั่งแช่ขากันตรงนี้ได้นะครับ กังหัน ที่ใช้พลังงานน้ำนะครับ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ
หลังจากเราพาเพื่อนไปดูน้ำพุร้อนนะครับ แล้วก็น้ำตก ที่อุทยานแจ้ซ้อนแล้วเราก็เดินทางกลับไปที่พักนะครับ เพื่อไปทำการเก็บเต็นท์แล้วก็เดินทางกลับอยุธยาครับ อ่าผมลืมบอกไปนะครับ ที่อุทยานมีร้านขายของนะครับ แล้วก็มีไข่ออนเซ็นสามารถมาซื้อแล้วก็กินที่นี่ได้เลยครับ ไข่ออนเซ็นก็แช่จากน้ำพุร้อนที่เราแช่เมื่อสักครู่นี้แหละครับ เป็นออนเซ็นของจริงเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศคนที่มานอนพักเมื่อคืนนะครับกำลังเริ่มเก็บเต็นท์กันแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราเก็บเต็นท์เสร็จนะครับ เราก็เตรียมตัวเดินทางกลับ แต่ส่วนผมอะแวะขอเข้าไปถ่ายรูปกับป้ายอุทยานนิดนึงนะครับ จะได้มีรูปมาฝากเพื่อนๆครับ อันนี้คือรูปที่ได้นะครับ ผมก็ถ่ายอยู่ประมาณ สามสี่ แอค จากนั้นก็เดินทางกลับอยุธยาครับผม พอเก็บภาพแล้วก็ขอเก็บวิดีโอด้วยนิดนึงนะครับ เป็นความทรงจำครับว่าเราก็เคยมาที่นี่นะ เพื่อนๆคนไหนอยากเดินทางแนะนำครับ พร้อมเมื่อไหร่ก็ออกเดินทางครับ เตรียมตัวดีๆ จากตรงนี้นะครับเราก็เลี้ยวขวาไปอำเภอเมืองปานนะครับ ถนนเส้นนี้บอกได้เลยครับว่าไม่เหมือนกับที่เรามาเมื่อคืนแน่นอน เส้นนี้เรียบและมาง่ายขับรถง่ายกว่าเส้นที่มาทางแม่แจ่มแน่นอนครับ ถ้าแนะนำแนะนำว่าจากลำปางให้มาเส้น นี้นะครับ จะมาง่ายมากๆครับ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนครับ จากนั้นเราก็เดินทางกลับอยุธยาอย่างปลอดภัยครับ ทั้งสองคันนะครับ แต่ว่าเรามาเจอตรงบริเวณใกล้ๆทางเข้าบ้านนะครับ มีรถกระบะบรรทุกของพลิกคว่ำ ก็เลยจอดช่วยเขานิดนึง นะครับ พอสอบถามแล้วคนขับปลอดภัยดี เราก็ขอตัวก่อนนะครับ ทริปนี้นะครับ ก็ใช้เวลาทั้งหมด สี่วัน สามคืนนะครับ ใช้ระยะทางไป หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง กิโลนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปจนจบ ผมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ